สวัสดีค่ะ เจอกับมิ้นและแกะกล่องกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคลิปภาคต่อค่ะ เป็นภาคต่อจากคลิปรีวิว Anamorphic Lens ที่มิ้นเคยโพสต์ไว้เมื่อประมาณน่าจะสักเกินครึ่งปีแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูก็เดี๋ยวมิ้นจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วก็ปักหมุดไว้ให้ข้างบนด้วยค่ะ ทำไมถึงต้องเป็นภาคต่อ คืออย่างนี้ค่ะ คือ anamorphic lens เนี่ย มันจะต้องซื้อแอปแยกในการที่จะมา Desqueeze ภาพ Desqueeze ก็คือยืดภาพนะคะ แอป Moments Pro แอป filmic pro เป็นต้น ซึ่งก็จะราคาอยู่ประมาณแบบ 200 กว่าบาทอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าถามว่ามี solution ไหมที่จะสามารถ Desqueeze ภาพโดยที่ไม่ต้องซื้อแอปเหล่านี้เพิ่ม มีค่ะ แต่เราต้องยอมแลกกับข้อเสียที่ว่า โอเคเราใส่เลนส์ anamorphic ไปแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บไว้ใน Camera Roll เราต้องไปเอาออกจากโทรศัพท์แล้วไปเข้าคอม ซึ่งเดี๋ยววันนี้มิ้นจะมาสาธิตให้ดูว่าการที่เราจะ Desqueeze ภาพโดยใช้โปรแกรมที่ทุกคนน่าจะมี ซึ่งก็คือโปรแกรม Photoshop นะคะ แล้วก็ Final Cut ไฟล์รูปที่เป็นไฟล์ตัวอย่างที่มิ้นใช้ในคลิปสาธิตเนี่ยจะถ่ายมา 4:3 คือบางคนที่ตั้งถ่ายรูปภาพนิ่งไว้ในโทรศัพท์เป็น 16:9 เนี่ย ถ้าจะเอามายืดแบบมิ้นเนี่ย มันจะยืดยาวของมิ้นอีกนะคะ ดังนั้นก็อยากให้นึกถึงไฟล์ที่เราถ่ายมาด้วยว่าพื้นฐานไฟล์เป็น 4:3 เท่ากันไหม หรือเราไปปรับค่าไฟล์ไว้เท่าไหร่ในมือถือนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยมิ้นอัตราส่วนปกติค่ะ 16:9 เหมือนถ่ายคลิปวิดีโอธรรมดา ยังไงเดี๋ยวลองไปดูวิธีทำกันนะคะ ง่ายๆทำตามสบายมากค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าโปรแกรม Photoshop ค่ะ แล้วก็เลือกรูปที่จะทำการ Desqueeze ขึ้นมานะคะ ตามปกติเลยเหมือนเรากำลังจะแต่งรูปรูปหนึ่ง เปิดขึ้นมาแล้วค่ะ ให้ไปที่ Image นะคะ แล้วก็ไปที่ Image Size ไปติ๊กเอาลิงก์ความกว้างความสูงออกไปซะ แล้วก็ตรงขนาดภาพให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เสร็จแล้วใส่ตัวเลข 133 ค่ะ ตรงความกว้าง หลายคนอาจจะสงสัยว่า 133 มาจากไหนนะคะ ก็มาจากจำนวนเท่าของเลนส์ที่เราใช้ อย่าง Anamorphic ของมิ้นจะคูณ 1.33 นะคะ มันก็คือ 100 คูณ 1.33 มันจะออกมาเป็น 133 นั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าใครที่มีเลนส์ 1.5 เท่าก็ต้องใส่ 150 ใครมีเลนส์ 2 เท่าก็ใส่ 200 นะคะ หรือถ้าใครอยากจะทดลองแบบนี้เป็นต้นไปที่ image size เนาะ เราถ่ายมาแบบนี้เราเปลี่ยนเป็น 150 ลองดูก็ได้ เพราะมันก็สามารถเซฟได้หลายๆรอบใช่ไหมคะ150 แบบนี้ก็ สวยดีนะคะ ถ้าชอบก็เซฟได้ หรือจะเป็น 133 เหมือนเดิมก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลแล้วค่ะ การที่เราเอาไฟล์มาทำใน Photoshop เนี้ยมันก็จะมีข้อดีก็คือเราเลือกขนาดได้ ส่วนข้อเสียก็คือเราจะไม่สามารถเห็นไฟล์ที่มัน Desqueeze ได้ real time ในมือถือ เนี่ยค่ะทำให้ดูหลายๆตัวอย่างแบบนี้เลย ง่ายๆ ต่อไปนะคะเราจะมาดูการ Desqueeze วิดีโอกันบ้าง ของมิ้นใช้โปรแกรม Final Cut ถ้าใครที่ใช้โปรแกรมอื่นเนี่ยก็วิธีการเดียวกันค่ะ เพียงแต่มันอาจจะไปกดตรงคนละที่นะคะ อันนี้ดูไว้เป็นไอเดียพอได้ไอเดียปุ๊บไปทำกับโปรแกรมของตัวเองได้เลยนะคะ เริ่มต้นจากเปิดโปรแกรมแล้วก็เลือกไฟล์วิดีโอที่เราจะ Desqueeze ค่ะ เลือกไฟล์แล้วเนี่ยเราไปเปิด โปรเจกต์ใหม่ค่ะ ไปที่ไฟล์เปิดโปรเจกต์ใหม่เนาะอาจจะตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า Desqueeze แล้วกันนะคะ เดี๋ยวตั้งชื่อไฟล์แป๊บหนึ่ง แล้วเราก็มาตั้งค่าค่ะ กดเลือกตรงนี้เลยนะคะวิดีโอกดลงมามันจะมีคำว่า custom ก็คือเราก็จะสามารถเลือก resolution ได้เองโดยที่มัน ไม่เป็นไปตาม format นะคะ อันนี้มิ้นใส่ 2553 พอจะเดาออกไหมคะว่า 2553 มาจากอะไร 2553 ก็มาจาก 1920 คือค่าตั้งต้นของเราเมื่อกี้นี้ คูณกับ 1.33 นั่นเองนะคะ จริงๆมันออกมาเป็นแบบ 2553.6 ก็ปัดเศษทิ้งซะ ดังนั้นเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเลนส์ของใครเป็น 1.5 เท่า เราก็ต้องเอา 1920 คูณ 1.5 แล้วก็จะออกมาเป็นตัวเลขที่เราต้องกรอกนะคะ หรือว่าใครที่เป็นเลนส์2เท่าก็ต้องเอา 1920 คูณ 2 แล้วถึงจะกรอกตัวเลขเป็นผลลัพธ์ตัวคูณที่เราได้มาค่ะ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วให้เราไปเลือกไฟล์ที่ ต้องการจะ Desqueeze นะคะ ลากลงมาในไทม์ไลน์เลยค่ะ ไฟล์วิดีโอถ่ายมา 16:9 นะคะ พอลากลงมาแล้วมันก็จะยังไม่ Desqueeze ให้เราเนาะ ให้เราไปที่นี่ค่ะ ตรงรูป ฟิล์ม แล้วก็ไปที่ แกน x นะคะ scale x แล้วใส่ค่าเข้าไป เป็น 133 เพราะเลนส์ของมิ้นเป็น 1.33 เท่านะคะ มันก็จะ Desqueeze ออกมาให้เลยแบบนี้ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆ เริ่มสนุกกับการ Desqueeze ภาพในคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าอย่างมิ้นเนี่ยพอรู้จักวิธี 2 วิธีนี้ บางทีแบบว่าขี้เกียจเปิดโปรแกรมไงขี้เกียจเปิดแอป บางทีมันก็เด้งมั่งมี crash มั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้วิธีการถ่ายรูปจากแอป Camera ของกล้องเลยอะแล้วก็โยนไฟล์ทีเดียว Desqueeze ทีเดียวก็สนุกดีเหมือนกันค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe channel เอาไว้ กดกระดิ่งเอาไว้ จะคอมเมนต์ให้กำลังใจคอมเมนต์ เพิ่มเติมข้อมูลอะไรก็ตามที่มิ้นอาจจะผิดพลาดไปก็ได้นะคะ ยังไงวันนี้ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ